มันทำอะไรเนี่ย ช้อปปิ้งนะ
เป็นความตั้งใจของเรา ที่ต้องการมาลอง ช้อปปิ้งที่นี่สักครั้งหนึ่ง เพราะได้ยินมาว่าสยามพรีเมียมเอาท์เล็ตเนี่ยรวมเอาความพรีเมียม ของเอาท์เล็ตทั่วโลกมารวมกัน แต่เราไปถึงก่อนเวลาก็เลย ต้องแวะพักรอที่ร้านกาแฟสตาร์บัคก่อน เพื่อหาอะไรรองท้องเพราะเราเดินทางกันมาแต่เช้า ประเมินคร่าวๆตั้งแต่ย่างเท้าเข้ามา เราก็สัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่เขามีความตั้งอกตั้งใจที่จะให้ ช้อปปิ้งแห่งนี้มันเป็นที่ประทับใจสำหรับลูกค้า ดูใกล้เคียงกับต่างประเทศที่เราเคยสัมผัส ต่างก็เพียงวัสดุของบ้านเราจะดูหรูหรา และก็สวยงามเป็นพิเศษ เมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วเราก็ออกเดินสำรวจกัน เนื่องจากเพิ่งผ่านเหตุการณ์วิกฤตมา ทุกร้านก็ยังอยู่ใน ความระมัดระวัง เราผ่านร้านรวงเข้ามาก็ หลายร้านก็ลองแวะดูบางร้านก็ยังไม่เปิด แต่เท่าที่สังเกตได้คือราคาจับต้องได้ ไม่สูงเกินไป มันก็เลยทำให้คุณนาย enjoy เป็นพิเศษ เป้าหมายสำคัญของการมาช้อปปิ้งครั้งนี้คือมาเลือกซื้อชุดแล้วก็รองเท้าสำหรับเจจู ซึ่งเราเล็งกันไว้ ว่า ต้องการไปดูพรีเมียมเอาท์เล็ตของ Nike ซึ่งเขาเคลมว่าใหญ่จริง มีรองเท้ามาก ซึ่งเรามาแล้วก็ ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวให้ภาพมันเล่า มันใหญ่จริงๆครับ ประทับใจเลย
เหมือนเอาท์เล็ตที่ญี่ปุ่นเลย
สำหรับสนนราคาที่นี่ดูแล้วจับต้องได้นะครับ ราคาไม่แพง แล้วก็เวลาในการ เปิดทำการ ประมาณ 10 โมงเช้าจนถึง 2 หรือ 3 ทุ่มนะครับ สำหรับใครที่สนใจจะช้อปปิ้งนะ แนะนำว่ามาได้นะครับ ไม่ผิดหวัง แล้วก็มีสินค้าค่อนข้างหลากหลายให้เลือก มากทีเดียว คนที่ enjoy ที่สุดน่าจะเป็นคุณแม่กับคนลูก ได้ของติดมือกันคนละชิ้นสองชิ้นเลย แล้วเราจบรีวิวพรีเมียมเอาท์เล็ตไว้เท่านี้ ส่วนหลังจากนี้จะไปไหนต่อติดตามกันได้เลย